สี่หกสี่ ขายกี่เราได้แล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ยโตเข้าซอย
ไหนตรงไหน ซอยสี่เจ็ด
อืม
อีหยังนะ
<laughs> ซอยอีหยัง <laughs> หนูเป็นเมียนมาครึ่งอุดรเหรอ <laughs> เอออ่าอีหล่าถึงเว้าได้หลายภาษา
เนี่ยสี่เจ็ด
เลี้ยวตรงไหน
ตรงมาเลยตาตรงมาเลย
กลับไปอยู่บ้านน้ำยาเด้อที่อุดรเด้อ
ก็ไป
หืม
ก็ไป
<laughs>
เลี้ยวไปขึ้นเดิน
ประมาณนี้ครับ
โอ้ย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 ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นไง เจอเลี้ยว
ชันจัง
เข้าไปทางนั้น
ขวาใช่ไหมอ่า
เออ
ใช่
เสียงจ้อยๆเลยอ่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้พูดได้เลี้ยวขวาเหรอ
ค่ะขวา
ใช่
เดี๋ยวลุงคิดค่าโดยสารไม่เต็มราคาหรอก เพราะว่าคนอุดรเหมือนกัน
ใช่มือไหม
<laughs> ไหนตรงไปนะ
ใช่ใช่มือใช่ แน่นอน
โอ้เข้าไปซ้ายโอ้ย
ซ้ายเลี้ยวไป
ว่าอุดรดู
ไปทางนี้ไปทางนี้
ว่าอุดรว่าอุดร
เอ้
เออว่าอุดรดู
ยไปดูอีกข้างหน้าละกัน
เอ้ยไม่หาตาอีก
ลุงกับคนอุดรด้วยกันดิ เอ้ยขี่ข้างหน้าก็แล้วกัน
ตายมา
มาแล้ว
<laughs> ขี่ขี่ข้างหน้าก็แล้วกันเฮินเอ้ยว่าคนอุดรด้วยกัน
นี่แหละ
ไหน ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วค่ะ
จอดตรงไหน
จัดนี้ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลง ให้ลุงถ่ายเด็กอุดรดิ <laughs> นี่ว่าเด็กอุดร <laughs> ตุ๊กตาบาร์บี้ เด็กอุดร เมียนมาอุดร <laughs> แม่พูดไม่ไทยไม่ชัด <laughs> แม่ลิ้นไก่สั้น <laughs> ตาถ่ายเสร็จแล้ว ทุจ้า <laughs> ตา
ไปตาม
บายบาย
บ๊ายบาย
ลูกครึ่งอุดรเด้อ
อืม
ไว้บนรถแท็กซี่เมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามมีลูกกุญแจสี่ลูกออกนะคะ เป็นกุญแจรถยนต์กุญแจชนิดอื่นอีกสามดอก เลยผ่านหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกสี่สี่นะคะ
มีหลักฐานบันทึกทุกหลักฐานบนถนน ป้องปรามการขับขี่ที่เป็นอันตราย ติดกล้องหน้ารถ ช่วยคนดี ชี้คนผิด
นายแพทย์แท้จริงสิริ
นะครับสวัสดีท่านนะครับก็จะ
ค่ะคุณหมอ อืม
หกสิบหกชีวิตเริ่มหนักขึ้นนะครับร้อยเจ็ดสิบชีวิตเลยนะครับ
อืม วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณครูนะคะ
ครั้งนี้โชคดีโชคดีได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่า เจอนางฟ้าถือไม้เรียวอันยาวที่แหวนเพื่อนเก่า เดี๋ยวนี้เป็นครูคนใหม่ ก่อนเคยวิ่งเล่นไล่จับ